ผัก สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กพามากินข้าวกับแกงเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดฟางค่ะ แล้วก็ได้แคบหมู นี่ แจ่วปลาร้าซื้อเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะ ปั้นข้าวเหนียวนำกันนี่ ข้าวเหนียวนึ่งมาใหม่ๆค่ะ นึ่งเอง มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ แซ่บ แซ่บๆ มันๆ มันอันปลาหมึกแห้งนี่นะพี่น้อง ใส่ปลาหมึกแห้งมานำค่ะ โอ้ย มื้อนี้แมงวันตัวใหญ่แฮง ลูกโดด แจ่วปลาร้า แซ่บคักค่ะพี่น้อง นัวพอดี หอมแดง ปลาหมึก คืออยากกินใส่ปลาหมึกนะพี่น้อง บ่คืออยากใส่หมู แต่ถ้าใส่หมูสามชั้นหรือกระดูกหมูนี่ น้ำสิออกมันๆนัวๆ มันๆนัวๆกว่านี้อีก แมงวัน แมงวันกวนใจแฮงมื้อนี้ น้ำข้าวเบือแบบเหนียวๆพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักชะอมค่ะ แซ่บ กินข้าวมื้อนี้ เมนูเจริญอาหารอีกเมนูหนึ่ง แกงใส่ใบย่านางน้ำดำๆ เหนียวๆ ข้นๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ ปึ๊บ เบิ่ง เหนียวข้นแซ่บ ใส่ปลาหมึกลงไปตัวหนึ่ง ผัก ไผบ่ทันกินข้าวมาเลยจ้ะ แซ่บๆ นำกัน สดปลาร้าแซ่บนัวมาก มีแต่ดอกอ่อนๆ จุ้มๆ พี่น้อง เห็ด ลูกโดดเฮ็ดงานแล้วค่ะ กรอบดีครับ แคบหมู ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้อง <coughs> แซ่บนัวนำกันค่ะ แกงเห็ด ไม่เห็นแมงวันพี่น้อง ตายแล้ว ทำไมเยอะจัง แซ่บ พี่น้อง เกินบรรยาย มาจกนำกันจั่งสิเข้าใจ ตอนปลาหมึกก็ใส่มาหลาย อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พามาแซ่บส่ำนี้แหละจ้ะ จั่งใดก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ